ลัคนาราศีกุมนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องที่ทำให้วุ่นวายใจ หรือมีแผนที่อยากจะทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการคิดการวางแผน แต่การที่จะลงมือทำนะคะ ต้องวางแผนให้ดีก่อนที่จะลงมือทำ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของเงินก้อน หรือการลงทุนต่างๆที่เราต้องระมัดระวังให้มากเพราะช่วงนี้นะคะ มันยังมีการที่เสียเงินทั้งจุกจิก เสียเงินทั้งเป็นเงินก้อนเข้ามาอยู่เสมอๆ เพราะฉะนั้นต้องวางแผนการเงินให้ดีนะคะ โอกาสในการหาเงินเนี่ย มีโอกาสที่ได้รับโปรเจกต์ใหญ่ โอกาสใหญ่ๆ โอกาสใหม่ๆเข้ามา ได้รับความรับผิดชอบ ได้เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของผู้หลักผู้ใหญ่หรือ connection ต่างๆนะคะ อันนี้ถือว่าค่อนข้างดี แล้วก็โอกาสในชีวิตค่ะ มีการเรียนรู้ได้รับโอกาสใหม่ๆทั้งของใหม่ของเก่าของเดิมหรือใดๆก็แล้วแต่ connection เก่าเดิมก็มา connection ใหม่ก็มา แต่อันเนี้ยมันจะเด่นในของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่า ทำฟรีแลนซ์ทำงานของตัวเองนะคะ โอกาสค่อนข้างดี ในเรื่องของที่อยู่อาศัยค่ะ อย่าลืมเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญต่างๆที่เกี่ยวกับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่บ้าน ช่วงนี้ต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องของห้องพระ หิ้งพระให้ดีๆ อันนี้เป็นจุดสำคัญมากๆ บริเวณรอบบ้านนะคะ ถ้าบ้านใครมีบริเวณสนามหญ้าหรือกระเบื้องปูนหรือใดๆก็แล้วแต่ พยายามทำความสะอาดรอบบ้านให้ดี เพราะนั่นจะบ่งบอกถึงความมั่นคงในชีวิตช่วงนี้นะคะ แล้วก็หากใครที่อยู่บ้านแล้วไม่ได้ทำบุญบ้านมานาน อันเนี้ยเป็นการทำบุญแบบถวายสังฆทาน หรือทำอะไรก็ได้แต่เน้นว่าเฉพาะเจาะจงอุทิศให้แก่เจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน จะช่วยเปิดโอกาสต่างๆในชีวิตได้อย่างน่าอัศจรรย์นะคะ ภาระความรับผิดชอบในช่วงนี้นะคะ ถือว่า ค่อนข้างเยอะ มันมีหลายด้านหลายส่วนที่เราต้องทำ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย อย่างที่บอกเลยว่าเราได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจ ได้รับความไว้วางใจที่จะให้ได้ทำในสิ่งนั้นๆ เพราะฉะนั้นก็อยากให้มั่นใจและภูมิใจเข้าไว้ว่า ณ ตอนนี้มันประสบความสำเร็จได้เป็นที่ยอมรับ อันนี้ถือว่าดีค่ะ แล้วก็ปัญหาต่างๆในช่วงนี้นะคะ อารมณ์ร้อน ความใจร้อน เวลาที่ได้รับฟังความคิดเห็นหรือการเสนอความคิดเห็นอะไรมา ถ้าเขาหวังดีกับเรานะคะ เวลาเขาบอกว่าตำหนิหรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นคือความหวังดีทั้งหมด พยายามใจเย็นและยอมรับฟังเพื่อปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นนะคะ ในช่วงปลายปีนะคะ มันมีโอกาสที่จะได้รับการยกย่อง การชื่นชม การได้รับเกียรติ การมีชื่อเสียงในทางที่ดี ข้อติชมต่างๆในช่วงนี้เป็นประโยชน์มากๆ ในช่วงปลายปีนี้นะคะ หากแก้ไขได้ จะถือว่าเป็นการเปิดโอกาส เปิดดวงเปิดโชคให้แก่เรามากๆแล้วก็เรื่องของคู่ครองคนรักนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นแบบคิดฟุ้งคิดเยอะ เขาอาจจะมีคู่ครองของเรานะคะ คิดฟุ้งคิดเยอะ จินตนาการ มันอาจจะมีอะไรที่หลากหลาย แต่ตัวเราเองอาจจะรู้สึกว่ารำคาญหงุดหงิดหรือหงุดหงิดกับคู่ครองคนรัก จริงๆอ่ะรับฟังไว้ถ้าอะไรที่รู้สึกว่ามันวุ่นวายจังเลย แต่ว่าอยากให้เป็นที่พึ่งกับเขา ให้เป็นคนที่คอยรับฟังเขา แล้วก็จะฟังนิ่งๆไว้หรือว่าจะเสนอแนะก็ได้ เพราะว่า ตำแหน่งคู่ครองคนรักณตอนนี้นะคะ เขาอาจจะกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางหนึ่ง ซึ่งเราเป็นที่พึ่งของเขาในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก็รับฟังเขาให้มากหน่อย ส่วนคนโสดในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องเลือกที่จะคุยกับใครเป็นคนๆ หรือว่าถ้ามีโอกาสที่จะได้คุยกับใครสักคนนะคะ พยายามโฟกัสเป็นคนๆไป เพราะว่ามันจะทำให้ปัญหาในเรื่องของความรักนะมันเกิดความวุ่นวายได้ เรื่องของสุขภาพ สุขภาพระวังกล้ามเนื้ออักเสบโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องหน้าแข้ง หัวเข่า น่อง ตะคริว อาการบาดเจ็บ พยายามถ้าออกกำลังกายนะคะ พยายามเซฟตัวเองให้มากๆ แล้วก็เวลาจะลุกจะนั่ง พยายามให้ช้าๆนะคะ มีโอกาสที่จะมันแบบเส้นเอ็นเส้นพลิกที่เกิดอาการบาดเจ็บได้ง่าย ในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงที่โดดเด่นมาก อย่างที่บอกเลยว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกทีช่วงปลายปี สิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้คือทำไป ทำในสิ่งที่เราได้รับมอบหมายไป เพราะเราได้รับการไว้วางใจอยู่แล้ว แต่การตัดสินใจของผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆ จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ แล้วก็หน้าที่การงานปัจจุบันจัดการได้แน่นอน ไม่น่าห่วงเลย โชคลาภนะคะ และความสำเร็จในช่วงนี้ มันอาจจะมีคนสนับสนุนเราอยู่ลับๆ มีคนคอยสังเกต คนคอยห่วงใย ยังไม่เปิดเผยตัว แต่ถือว่าดีนะคะ มันจะมีอย่างน้อยๆก็ไม่ต้องกังวลว่าใครจะคิดรังเกียจหรือคิดแบบไม่ดีอคติกับเราไหม เรื่องนี้ตัดออกได้เลยค่ะ ไม่น่ากังวลเลย สิ่งที่สำคัญอีกเรื่องนึงนะคะ เน้นย้ำมากๆ คือเรื่องคำพูดและความใจร้อน อันนี้สำคัญมากๆในช่วงนี้ค่ะ อาจจะทำให้ความราบรื่นหรือความสำเร็จมันสะดุดได้เลย เสริมดวงนะคะ สำหรับลัคนาราศีกุมนะคะ การทำทาน ยิ่งในช่วงนี้นะคะ จะใกล้ช่วงของการเข้าพรรษา อาจจะมีเรื่องของเอ่อการถวายน้ำปานะ การบวชพระหมู่ การทำอะไรที่เป็นหมู่คณะ อันนี้ค่อนข้างดี หรือจะเป็นการไปบริจาคให้แก่มูลนิธิที่เรารู้สึกพึงพอใจ อันนี้ก็ทำได้ แต่มันเป็นการทำบุญกับคนหมู่มากนะคะ การทำทานกับคนหมู่มาก หรือแม้จะเป็นสถานที่ที่ได้ประสบภัยต่างๆ สามารถร่วมบริจาคได้เลย อันนี้แล้วแต่ตามกำลังนะคะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน แล้วก็ทำไปตั้งจิตอุทิศให้แก่บรรพบุรุษนะคะ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านค่ะ สถานที่นะคะ ที่จะสามารถเสริมดวงเสริมวาสนาได้ในช่วงนี้นะคะ คือที่บ้านของเราเอง อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นว่าทำบ้านให้ดี เราโชคหรือความสำเร็จมีมันมีโอกาสที่จะดึงดูดเข้ามาเอง ไม่ต้องไปไหนไกลเลยค่ะ
ฝากติดตามรายการของเราสองคนด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางของเราทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ เราจะเจอกันทุกวันตอนสิ้นเดือนนะคะ